ออกเสียงพร้อมๆกันลูกกราบขอขมาบิดามารดาและเจ้ากรรมนายเวรหากชีวิตของลูกสะดุดและติดขัดอะไรเนื่องด้วยกรรมอันใดบุญวันนี้ขอขมาทุกท่านเจ้ากรรมนายเวรเปิดทางให้ชีวิตข้าพะเจ้า เดินทางสายบุญได้สะดวกด้วยเถิดอย่าเจ็บอย่าไขา้อย่าเป็นอะไรหนักหนา,านเพื่อจะได้สร้างบุญสะดวกชาตินี้เกิดมาเพื่อสร้างบุญและจะอุทิศไปให้เสมอๆรับส่วนบุญแล้วอยู่คนละส่วนนะให้ชีวิตข้าพเจ้าจเจริญต่อไป ขอโทษขออภัยที่เคยร่วงเกินไว้บิดามารดาหากลูกร่วงเกินไว้แล้วยังติดหนี้กรรมกันอยู่ทำให้ชีวิตลูกสะดุดติดขัดทั้งปวงอาโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิดให้ชีวิตลูกเจริญนับจากนี้สืบไป อโหสิกรรมด้วยเถิน